สวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรพิเศษที่สั่งเอาไว้ได้หรือยังคะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรพิเศษเหรอครับร้านเราไม่ได้รับออเดอร์นี้นะครับเออสักครู่นะครับพี่เสือมีปะ
เออฉันลืมว่ะ
ขอโทษทีนะครับคุณลูกค้าคือทางร้านเราเนี่ยลืมทำให้ครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยครับ
ยังไม่ได้ทำเหรอคะ แล้วฉันกับลูกจะกินอะไรล่ะคะตอนเที่ยงเนี้ย
ขอโทษจริงๆครับคุณลูกค้าแต่ว่าตอนนี้ไม่น่าทันแล้วครับ งั้นเอาแบบนี้ไหมครับ ฮัลโหลครับฮัลโหล
ไอ้บอส กูว่านะไปหาซื้อก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปให้ลูกค้าก่อนดีไหมแก้ขัดอ่ะ
ไม่ได้พี่ ฮะ ขอตังค์คืนแล้วยัง complain ร้านอีกเหรอ
โอ้ยบอส complain ก็ complain ไปดิมึงไปแคร์อะไรนักหนาวะฮะยังไงร้านมันก็จะเจ๊งอยู่แล้วโดน complain แค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอกมั้งโอ้ย
ทำไมพี่พูดแบบนี้วะ งั้นรอเนี่ยแหละเดี๋ยวผมมา
ผิดกูด้วยนี่ กูผิดไงวะ
เออแม่ครับโทษนะครับมีบะหมี่แห้งสูตรพิเศษป่ะครับ
บ่มีดอกครับ ไปร้านอื่นโลด
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอโทษนะครับ ทางร้านมีบะหมี่แห้งสูตรพิเศษไหมครับ
อ๋อทางร้านเรามีค่ะมีสองแบบค่ะเอาแบบไหนดีคะ
เอาสองแบบเลยครับใส่ถุงมาเลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ครับ
คุณคือ
สวัสดีครับผมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเก้าเก้าหนึ่งครับขอโทษนะครับที่ทำออเดอร์ให้ไม่ทัน
แล้วคุณมาทำอะไร นี่ ฉันจะไม่ยกเลิก complain ร้านคุณแน่นอน แล้วฉันก็จะไม่ไปร้านคุณอีกต่อไป
เดี๋ยวก่อนครับ คือเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดพลาดของทางร้านเราเองครับที่ไม่เช็คออเดอร์ให้ดี ผมกลัวว่าคุณจะไม่ทันมื้อเที่ยงผมก็เลยไปหาก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรพิเศษร้านอื่นมาให้ก่อน
คือ
ถือว่าเป็นการไถ่โทษนะครับเราไปเถอะนะครับ
คือ คือว่า
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วแล้วผมก็ขออวยพรให้ลูกคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับนี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ พี่ออกมานี่
เฮ้ย ไอ้บอสมึงให้ลูกค้าไปสองถุงแล้วไม่ใช่เหรอมึงจะทำเพิ่มให้เขาอีกทำไมอะฮะ
พี่ไม่ต้องยุ่งอะนะอยู่เฉยไปเดี๋ยวผมจัดการเอง
ยังไงร้านเนี้ยมันก็เจ๊งอยู่แล้วไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขาดทุนแบบนี้นะมึงอย่าทำทำให้คนเดียวเลยกูไม่อยากทำแล้วไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮงซวยแบบเนี้ย
เราก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าป่ะพี่ถึงมันจะเจ๊งนะผมก็จะทำให้ลูกค้าพอใจให้ได้พี่ไปทำอะไรก็ไปทำเถอะไม่ต้องมายุ่งกับผม
อืม อร่อยมากเลยอะอืมถ่ายรูปถ่ายรูป อืมส่งเลยดิ บอกแล้วไงว่าร้านนี้อร่อยมากเลย อืม ไปเลยค่ะ อร่อยที่สุด
นี่บอส เห็นแกเราเป็นพี่น้องกันมานานนะกูอยากจะเตือนสติอะไรมึงหน่อยไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮงซวยแบบเนี้ยขืนทำไปแม่งก็เข้าเนื้อเปล่าๆวะไม่มีวันได้กำไรหรอกมึงเชื่อกูเถอะ
แต่ผมไม่อยากทำต่อ เอางี้ ผมโอนทุนคืนให้พี่ละแสนห้า จบนะ
เออเจ้าไงก็แล้วแต่มึงแล้วกันยังไงมึงกับกูอ่ะก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันอีกแล้ว กูไปละอย่าทำทำไปคนเดียวเลยเว้ย